เขตที่47ยังอยู่บริเวณที่ดิน มุมด้านทิศใต้ของสระน้ำ ประมาณนี้นะครับ2498แล้วจากคำให้การของชาวบ้านเมื่อตั้งค่ายอพยพแล้วมีการขุดบ่อน้ำบนที่ดินชาวบ้านแล้วหลักเขตยังอยู่ฮะ แต่หลักเขตมันเปลี่ยนแปลงไปก็หลังจากที่ค่ายอพยพนี้มาตั้งอยู่แล้ว แล้วถูกทำลายโดยกองทัพเวียดนาม เมื่อถูกทำลายกองทัพเวียดนามไปแล้วคนจากบ้านหนองจานก็ไปอยู่ไซต์ทู ข้างบนตรงตาพญา แต่ในเวลาต่อมาประมาณ 2520 กว่าๆประมาณ 24-25 มีชุมชนชาวกัมพูชาทะลักเข้ามาอยู่ตั้งบ้านเรือนอยู่แล้วปรากฏในรายงานของกองกำลังบูรพาในปี 48 ว่า ลุกล้ำเข้ามา 87 ไร่ มันมีพัฒนาการฮะ มันไม่ใช่กล่าวมาลอยๆฮะ แล้วเมื่อ2 ปีนั้นกองกำลังบูรพาบอกว่าชุมชนนี้ขยายเติบโตไป ลุกล้ำดินแดนเข้ามาอีก 400 ไร่ครับ เพราะฉะนั้น MOU 43 ที่ท่านนายกกอดอยู่นักหนารักมันมากเหมือนกับเป็นชีวิตชีวาเนี่ย มันเริ่มแผลงฤทธิ์เข้าข้างกัมพูชา แล้วมันทำให้เรานั้นทำอะไรไม่ได้กับชุมชนโดยเฉพาะทหารเขาขับไล่ไม่ได้เพราะ MOU 43 นั้นเนี่ยบอกว่าต้องสันติวิธีไม่ใช้อาวุธ เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนสภาพใดๆแต่กัมพูชาเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพถ่ายทางอากาศปัจจุบันหลังคาสังกะสีของแนวหมู่บ้านกัมพูชาหรือผู้อพยพนั้นเนี่ยเต็มไปหมด ยังปรากฏ แผนที่ L7017 และ L7018 ที่ท่านนายกใช้เนี่ยท่านไม่ดูหรอครับว่าในนั้นเขาเขียนว่าหมู่บ้านผู้อพยพและบ้านเขมรอพยพ ท่านไม่เคยพูดเลยท่านโกหก ต่อหน้าคนทั้งประเทศหลายครั้งแล้วถ้าเกิดเอาตามท่านนะฮะ ถ้าจะเอาตามท่านแบบเมื่อคืนนี้ พรุ่งนี้ท่านไปเอาที่ดินที่ท่านบอกว่า ชาวบ้านมีโฉนดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยเอาตรงนี้คืนให้เขาเลยได้ไหม ท่านเดินเข้าไปแค่นี้ทหารเขมรมันก็ถืออาก้ามาแล้ว ท่านเป็นสุภาพบุรุษไหมอ่ะท่านบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าตรงนี้คือที่ดินชาวบ้านเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาได้คืนนะ แต่ว่าผมคิดว่าท่านไม่ทำ เพราะท่านกลัวจะรบกับกัมพูชา ท่านเอากองกำลังแค่นี้ข้าเดินเข้ามาถืออาวุธเนี่ยมันยิงแล้ว ท่านโกหก ตรงนี้แม้ท่านจะเลื่อนจากตรงนี้เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาที่มีอยู่เรื่องหลักเขต มาอยู่ตรงนี้ท่านก็เอาที่ดินคืนประชาชนไม่ได้ ท่านไปเอาคน27คนจากสระแก้วไปนั่งคุยกับท่านเสร็จแล้วท่านออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนที่ดินให้เขาหลังจากคนไทยกลับมานี่ไงเขาก็กลับมาแล้วอ่ะ คือผมรู้สึกว่าท่านเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีที่ ใช้สำนวนโวหาร หลายเรื่อง ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะเวลาฟังท่านนายกนะฮะให้ปิดเสียงท่านนายกแล้วมองแต่หน้าอย่างเดียว ท่านจะพบความจริงในเชิงจิตวิทยา ผมไปเรียนมาเมืองนอกเนี่ยนะ ผมไปเรียนวิธีมองคนมา ผมคิดว่ามองนายกไม่ผิดหรอก ท่านใช้สำนวนโวหารท่านใช้วาจาท่านใช้ความยอกย้อนหลอกให้คน แล้วหลอกชาวบ้านฮะ คือที่แน่ๆคือไปหลอกคนจน คือผมไม่ได้มีอารมณ์นะแต่ว่ามันลักษณะพูดแบบนี้แหละพี่น้องสื่อมวลชนก็คงรู้เพราะผมก็พูดอย่างนี้ตลอดเวลา แต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเมื่อกี้ คุณสุเทพเทือกสุบรรณ นี่ก็อีกรายหนึ่ง ไปบอกว่าป้ายตรงบริเวณวัดแก้วศรีสิกเรสวารยา ที่เขมรมาตั้งป้ายหินอ่อนประจานไทยนั้นเนี่ยเป็นป้ายโบราณเป็นป้ายดั้งเดิม คือผมคิดว่าท่านนายกกับท่านสุเทพเนี่ยไม่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไร คือคนที่ไม่เรียนเขาก็เข้าใจได้ แต่ผมคิดว่าท่านไม่ได้อ่านหนังสือเลย ซึ่งเรื่องใหญ่มาก ผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่ แล้วแต่พี่น้องสื่อมวลชนจะใช้วิจารณญาณว่าจะเสนอยังไงนะฮะ ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะ
ครับเดี๋ยว ขออนุญาตต่อนะครับคุณประพันธ์คุณมีครับเชิญฮะ
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นที่ท่านอาจารย์ปานเทพได้แถลงไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ท่านนายกแถลงว่าท่านรอคอยโอกาสที่จะชี้แจงมายาวนานนั้นนะครับ และก็การที่คุณพนิษฐ์ไปนั้นก็เพราะว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านนั้น ผมคิดว่าอันนี้เป็นท่าทีที่ไม่พูดความจริง เป็นเท็จว่างั้นเถอะ คือการรอคอยมานานนั้นมันแสดงถึงความอ่อนด้อยประสบการณ์ทางการเมืองทางการทูตของนายก เรื่องนี้เป็นเรื่องดินแดนเรื่องอธิปไตย ประนีประนอมไม่ได้ ทันทีที่คนไทยถูกจับ7 คนบนดินแดนไทยนั้นท่านนายกจะรอคอยจนกระทั่ง กระบวนการพิจารณาของศาลมีคำพิพากษาว่าคนไทยกระทำความผิดแล้ว ท่านจึงจะออกมาชี้แจง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่วิธีการบริหารประเทศที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องถือว่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาคำชี้แจงเนี่ย บิดเบือนข้อเท็จจริง และเป็นเท็จทั้งสิ้น ปรักปรำคนไทยและกระทำการประหนึ่งเป็นโฆษกของนายฮุนเซนซะอีก ไม่ได้แสดงจุดยืนร่วมกับคนในชาติ ในขณะที่เรียกร้องความสามัคคีของคนในชาติ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่า ท่านนายกพยายามบิดเบือนและทำให้คนไทยเข้าใจผิดว่า ผลของคำพิพากษานี้ไม่มีผลเกี่ยวเนื่องกับดินแดนอธิปไตยของประเทศ และเป็นข้อผูกพันเฉพาะบุคคลหรือคู่ความเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเท็จอีก และเป็นการใช้ความรู้ที่เรียกว่า ไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิง ความจริงแล้วที่รัฐบาลกัมพูชาเขาดำเนินคดีกับคนไทยนั้น เป็นการใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ภาษากฎหมายระหว่างประเทศเขาเรียกว่า private international law คือกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล นี่ขอกราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าใจ แผนกคดีบุคคลนั้นจะเกี่ยวข้องกับอธิปไตยดินแดนและเขตอำนาจศาล การจะอนุญาตให้บุคคลใดเข้าเมืองเข้าดินแดนประเทศของตนหรือไม่เป็นอำนาจโดยเด็ดขาดโดยสิทธิขาดของรัฐอธิปไตยประเทศนั้นๆ การจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตประเทศที่ไม่อนุญาตนั้นไม่จำเป็นต้องชี้แจงและบอกกล่าวกับประเทศใดเลย วันนี้ พี่ซันเดนและพวกถูกกล่าวหาในข้อหาลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมาย นั่นก็และก็ถูกไปกักขังตัว โดยใช้อำนาจศาลกักขังตัวและก็นำตัวขึ้นศาลพิพากษาคดีนั้น เรียกว่าเป็นกระบวนการที่รัฐกัมพูชาใช้อำนาจอธิปไตยของตนเองเหนือดินแดนนั้นตามทางกฎหมายแล้ว คำพิพากษาของศาลกัมพูชาจึงต้องผูกพัน นะครับเพราะเขาอาศัยอำนาจอธิปไตยมาตัดสินว่าเราลุกล้ำดินแดน จะไม่ได้เป็นเรื่องผูกพันเฉพาะตัวบุคคล เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายนี้เป็นหลักกฎหมายทั่วไปที่นักกฎหมายทุกคน แม้แต่ตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้เรียนกฎหมายนี้ในการเรียนนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่นายอภิสิทธิ์บิดเบือนที่จะพูดเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องที่ ไม่ผูกพันดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทย ทั้งหมดนี้กัมพูชาจะเอาเป็นข้ออ้างในเวที JBC อย่างแน่นอนรวมทั้งหลักฐานแผนที่ที่ท่านเอามาอ้างเมื่อคืนนี้ จะเป็นหลักฐานที่เขานำไปอ้างในเวทีเจรจาอย่างแน่นอนแล้วมันจะไม่ผูกพันดินแดนอธิปไตยและเขตอำนาจศาลอย่างไร ประการที่3ก็คือว่า นายกพยายามบอกว่าช่วยเหลือคนไทยมาโดยตลอด ความจริงแล้วสิ่งที่ท่านทำอยู่ขณะนี้หรือทำมาตั้งแต่ต้นตลอดเวลามาคือการเหยียบย่ำเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของคนไทยไม่ใช่เพียง7คนนะครับทั้งประเทศ เพราะทันทีที่มีเหตุเกิดขึ้นถ้าท่านแสดงจุดยืนว่านี่เป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย และกัมพูชาไม่มีสิทธิ์นำคนไทยไปขึ้นศาลนั้นต่างหากที่จะเป็นการช่วยคนไทยแต่ทำไมท่านไม่ทำนอกจากไม่ทำแล้วยังหาคนมาดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือของพวกเราภาคประชาชนที่จะนำข้อเท็จจริงช่วยคนไทย และคำให้สัมภาษณ์ของท่านทุกคน เป็นพยานหลักฐานอย่างดีที่สุดที่กัมพูชานำไปอ้าง แล้วยังพูดต่อหน้าคุณแซมดิมด้วยว่าถ้าเป็นดินแดนของ